Cat and Oil นะคะ เป็นที่พักที่ติดกับสะพานมอญนะคะ สวยมากเลยเนี่ย บรรยากาศ ป้ารองได้ห้องที่สวยมากเลย คือมองทะลุออกไปเห็นหมดเลยโน่นสะพานสะพานมอญคือลงจากที่พักแล้วก็เดินไปก็ถึงแล้วค่ะนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าป้ารองจะไปเดินเนาะแต่เดี๋ยวจะให้ดูห้องนะ นี่พระเอกยืนเท่อยู่เนี่ย <laughs> ก็จะมีเก้าอี้โซฟาให้นอนให้นั่งนั่งดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็พอเดิน เดินเข้าห้อง ก็จะเป็น เตียงนอนน่ารักเลยนะคะ ตรงนี้เป็นฝั่งมอญใช่ไหมพ่อ อ่า มีทีวี มีทีวี
มานอนฝั่งนอน
เรามานอนฝั่งมอญนะคะ ฝั่งตรงข้ามโน้นที่ที่ถ่ายออกไปอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเดินเล่นแล้ว
ตรงโน้นอ่ะ มันเป็นฝั่งไทย ทีนี้ป้ารองอ่ะขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เลยมาเจอฝั่ง คือมาเจอตรงนี้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่าจะเป็นฝั่งมอญคือขับหาที่พักมาเรื่อยๆไงคะ ก็มาเจอที่นี่ พอมาเจอที่นี่กำลังขับรถเลาะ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 ดู พี่เขาก็เปิดประตู เราก็เอ๊ะสวัสดีทักทาย ก็ขึ้นมาดูห้องก็โอเคเลยค่ะ สวยงามนะ เนี่ยนะคะห้องน้องห้องน้ำเขาก็มีอย่างเงี้ยนะคะ นู่นมีโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอเคเลยนะ
Wi-Fi Wi-Fi เขาอะไรเนี่ย
อยู่นี่อันนี้ไม่ใช่มั้งเนี่ยมาดูสินี่มีตัวเลขด้วยมี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ โอเค เนี่ย อยากให้ทุกคนมาเที่ยว นะ อยากให้ทุกคนมาเห็น ว่ามันสวยจริงๆนะ เออ เมื่อกี้ก็บอกชื่อรีสอร์ทแล้วเนี่ย รีสอร์ทอะไรเนาะ Cat Cat and Oil Cat and Oil นะนั่นน่ะป้ายอยู่ตรงนั้นแหละนั่นนั่นนั่นน่ะ นี่ Cat and Oil คือ walk in เข้ามาเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้จองล่วงหน้า นะคะ โอเค
แต่ได้